แน่นอนครับ ตอนนี้เรากำลังมองหางานกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจอยู่นะครับ ซึ่งกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็ขนแฟรนไชส์กว่า สี่ร้อย แบรนด์มาให้เลือกสร้างอาชีพกันครับ นายทศพล ทังสุบุตร อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ ได้พูดถึงว่ากระทรวงพาณิชย์นั้นเตรียมจัดงานใหญ่ MOC แฟรนไชส์สร้างอาชีพ สองพันยี่สิบเอ็ด เริ่มวันพรุ่งนี้ที่เมืองทองธานีครับ ก็จะมีการนำธุรกิจแฟรนไชส์กว่า สี่ร้อย ยี่ห้อ มาให้ผู้ที่กำลังมองหาโอกาสทางธุรกิจ ได้มีการเลือกสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ เช่น ธุรกิจอาหารเครื่องดื่ม ความงาม สปา และก็ธุรกิจบริการนะครับ ขนาดการลงทุนเนี่ยมีตั้งแต่หลักพันถึงหลักล้านบาท เจรจาลงทุนได้ทันทีเลยนะฮะ โดยธุรกิจแฟรนไชส์เป็นธุรกิจที่ยังเติบโตได้ดี ท่ามกลางวิกฤตโควิด ซึ่งคาดว่าปีนี้มูลค่าตลาดแฟรนไชส์จะทะลุ สามแสนกว่าล้านบาทครับ ขณะที่กรมพัฒนาชุมชนเปิดพื้นที่อาคารเชลเลนเจอร์เมืองทองธานีนะครับ ให้ชุมชนต่างๆทั่วประเทศนำสินค้าโอท็อปกว่า สองร้อย ขอไปฮะ สองพัน ร้านค้า มาขายตรงให้กับผู้บริโภคเมืองกรุง โดยจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบหก เอ่อ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด ธันวานี้นะครับ เพื่อช่วยให้ประชาชนในท้องถิ่นมีอาชีพมีรายได้ หลังจากที่ผ่านมาสินค้าโอท็อปได้รับผลกระทบอย่างหนักศูนย์รายได้ไปกว่าหมื่นล้านบาท เนื่องจากไม่สามารถจำหน่ายสินค้าได้ และใครที่กำลังมองหาของขวัญปีใหม่ก็ไปช่วยกันสนับสนุนได้เลยนะครับ